ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน วันนี้รายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็อยู่กันถึงเรื่องราวของศาสนพิธีภาคปฏิบัติซึ่งในศาสนพิธีภาคปฏิบัตินั้นก็ได้นำเสนอเรื่องราวงานมงคลงานอวมงคล ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีเตรียมงานกันอย่างไรเมื่อพระมาทำอย่างไรพระมานั่งที่บ้านแล้วที่งานแล้วทำอย่างไรต้อนรับอะไรยังไงจนกระทั่งวันนี้เราก็มาขยายความกันถึงเรื่องการ กรวดน้ำรับพร นะซึ่งเป็นตอนตอนท้ายๆของ งานมงคลแล้วล่ะหรือว่างานอวมงคลหรือเรียกงานทำบุญนะนะว่าตอนท้ายๆสุดเนี่ยเราก็จะได้ยินพระท่านบอกเอาโยมมา กรวดน้ำรับพรกันนะอันนี้จะเป็นการสุดท้ายแล้วนะหลังจากที่เราทำบุญทุกขั้นตอนมาหมดแล้วเมื่อคราวที่แล้วได้ขยายความกันถึงเรื่องของการกรวดน้ำไปแล้วว่า ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นเราควรกรวดน้ำอย่างไรเขาได้รับอย่างไรไม่ได้รับอย่างไร วันนี้คงจะมาขยายความเกี่ยวกับเรื่องของการ ให้พรนะกรวดน้ำแล้วก็ให้พรในส่วนที่เป็นของพระแล้วก็ส่วนที่เป็นของโยมพอพูดถึงเรื่องของการที่พระกรวดบอกให้กรวดน้ำรับพรเนี่ยบางคนก็เกิดความไม่สบายไม่สบายอกไม่สบายใจเพราะว่าบางคนอ้างไปถึงว่าพระพุทธเจ้านั้นน่ะเคยตรัสเอาไว้ว่าตถาคตละการให้พรหรือเลิกการให้พรแล้วนะซึ่งเนื้อความเนี้ยก็มีปรากฏในพระไตรปิฎกในในสองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่หมอชีวกไปขอว่าจะถวายคหบดีจีวรกับนางวิสาขาไปขอโอกาสในการที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนช่วงนั้นนะมีสองช่วงในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าตถาคตนะเลิกให้พรแล้ว แต่คำว่าพรในตอนนั้นนะมันคนละความหมายกับพรที่พระเราให้ในปัจจุบันนี้นะพรในความหมายนั้นหมายถึงเรื่องของการที่ให้พระองค์รับคำมั่นสัญญาว่าจะให้พระองค์ก็บอกว่าตถาคตเลิกวิธีการอย่างนั้นเนื่องจากว่ากษัตริย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคนั้นน่ะเขาก็จะมีการ ให้คำมั่นสัญญากันอย่างนี้ เหมือนสมมุติว่ากษัตริย์ท่านหนึ่งไปเจอ มเหสี ตนเองเนี่ยเกิดความหลงรักรักใคร่พอมเหสีประสูติพระราชโอรสขึ้นมาก็บอกว่าน้องหญิงเดี๋ยวเราจะให้พรแก่เธอ พอพระราชโอรสนั้นโตขึ้นมาหน่อย มเหสีท่านนั้นก็จะบอกว่าเนี่ยท่านเคยบอกไว้แล้วว่าจะให้พรเราขอพรว่าลูกของเราจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเรียกว่าเป็นการให้ให้พรแบบคำมั่นสัญญา ความหมายของพระพุทธเจ้าคือเลิกให้วิธีการนี้ แต่พรในความหมายที่เราพูดถึงเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแต่ก่อนจะทรงอนุญาตมันมีเหตุที่มาที่ไปมีเหตุที่มาที่ไปอย่างไร บางคนจะได้สบายอกสบายใจว่าเออเวลาพระให้พรแล้วเราก็รู้ที่มาที่ไป แล้วก็จะได้ยืนยันได้ว่าวิธีการให้พรของพระวิธีการรับพรของชาวพุทธนั้นมีปรากฏมาตั้งแต่ยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็การคำคำว่าพรของพระเนี่ยมันมีการขยายความไปจนกระทั่งถึงเรื่องของการสาธยายพระสูตรไปด้วยอะไรไปด้วยนะอันนี้เดี๋ยวค่อยๆขยายความกันทำความเข้าใจกันไปพร้อมๆกันในส่วนของพรที่พระท่าน ให้เนี่ยมันมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดพระวินัยปิฎกเล่มที่เจ็ดเนี่ยนะฉบับมหาจุฬาเนี่ยจุลวรรคภาคที่สองเรื่องให้พรเมื่อมีผู้จามน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นน่าจะทำความเข้าใจพร้อมๆกันสมัยนั้นพระผู้มีพระภาค ห้อมล้อมด้วยบริษัทหมู่ใหญ่ประทับนั่งแสดงธรรมได้ทรงจามขึ้นภิกษุทั้งหลายได้ถวายพระพรเสียงดังว่าขอพระผู้มีพระภาค จงทรงพระเจริญพระชนมายุเถิดขอพระสุคตจงทรงพระเจริญพระชนมายุเถิดพระพุทธเจ้าข้า คือพอได้ยินเสียงจามฮัดเชยขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เหมือนว่าสุขภาพท่านไม่ดีก็รีบบอกพระภิกษุก็รีบบอกพระพุทธเจ้าขอพระองค์อายุขัยยืนยาวเถิดอะไรอย่างงี้ไง การแสดงธรรมต้องหยุดลงพอพระพุทธเจ้า จามปุ๊บพระภิกษุพูดอย่างนั้นการแสดงธรรมต้องหยุดลงเพราะเสียงถวายพระพรนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อมีการจามผู้ที่รับพรว่าจงมีอายุยืน หรือมีชีวิต หรือต้องตายเพราะสาเหตุนั้นหรือ คือพระองค์บอกว่าเนี่ย ปกติจริงๆแล้วไอ้คนเราจะตายหรือจะอยู่เพราะหรือจะอยู่อายุขัยยืนยาวเพราะการให้พรนั้นจริงหรือ พระภิกษุกราบทูลว่าอย่างไง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าไม่เลยพระพุทธเจ้าข้า จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะพระผู้มีพระภาคเจ้าก็รับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อมีการจามภิกษุไม่พึง ให้พรว่าขอจงมีอายุยืนรูปใดให้ต้องอาบัติทุกกฎอันนี้เป็นจุดเริ่มแรกเดิมทีที่พอพระพุทธเจ้าจามปุ๊บพระภิกษุก็พากันให้พรพอภิกษุให้พรพระพุทธเจ้าก็หยุดแสดงธรรม แต่พระองค์ก็ถามว่าการที่ท่านให้พรเนี่ยจะทำให้คน อายุขัยยืนหรือว่าทำให้คนตายจริงตามที่ให้พรไหม พระภิกษุก็บอกมันไม่เกี่ยวกันเลยแต่มันเป็นเหมือนธรรมเนียมของเขาในยุคนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยห้ามให้ภิกษุให้พรอย่างนี้ถ้าภิกษุใดให้ก็ต้องอาบัติทุกกฎ สมัยนั้นในคราวที่ภิกษุทั้งหลายจามคนทั้งหลายให้พรว่าขอท่านทั้งหลายจงมีอายุยืน ภิกษุยำเกรงอยู่จึงไม่ยอมให้พรตอบคนทั้งหลาย คนทั้งหลายตำหนิปรามโพลธนาว่าฉะไหน พวกพระสมณะเชื้อสายสักยบุตรเมื่อเขาให้พรว่าจงมีอายุยืนจึง ไม่ให้พรตอบว่า ไม่ให้ตอบเล่าภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ต่อมาเนี่ยพอพระภิกษุไปปุ๊บญาติโยมก็มากันเต็มพระพุทธเจ้าก็เออพระภิกษุก็เกิดอาการจามหรือไอขึ้นโยมก็โอ้หลวงพี่ขอมีอายุขัยยืนยาวนะหายเจ็บหายป่วยหายไข้มันเป็นประเพณีของคนในยุคนั้นนะเออ คราวเนี้ยพระท่านก็นิ่งก็ไม่กล้าบอกญาติโยมว่าเออเจริญพรโยมให้บุญให้พรนั้นกลับไปหาญาติโยมนะอะไรไม่กล้าบอกเพราะว่า กลัวพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ พอโยมเห็นพระเงียบอย่างนั้นก็เหมือนพระนี่ยิงไม่ทำความสนอกสนใจไม่รักษาประเพณีนิยมที่เขาทำกันมาเลย พระภิกษุทั้งหลายก็ไม่ค่อยสบายใจก็เข้าไปกราบทูลเรื่องนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายคนทั้งหลายต้องการความเป็นสิริมงคลภิกษุทั้งหลายเมื่อพวกคฤหัสถ์ให้พรว่าจงมีอายุยืนเราอนุญาตให้ภิกษุให้พรตอบว่าท่านจงมีอายุยืน นี้ก็เป็นพุทธานุญาตที่แก้ไข จากการที่พระองค์ทรงจามแล้วพระภิกษุให้พรพระพุทธเจ้าและทำให้เกิดการหยุดการแสดงธรรมพระองค์ก็บัญญัติว่าต่อไปนี้ห้ามนะห้ามให้ให้พรกันแบบนี้ ตอนหลังมาพอญาติโยมให้พร แล้วก็พระเนี่ยจะให้พรตอบเพราะคฤหัสถ์หรือญาติโยมต้องการความเป็นสิริมงคล พระองค์ก็เลยแก้ไข แล้วก็บอกว่าทรงอนุญาตให้พรได้ดังนั้นเนี่ยการให้พรของพระที่มีในปัจจุบันนี้ จึงถือว่าเป็นการให้พรแก่ญาติโยมเพื่อความเป็นสิริมงคลตามพระบรมพุทธานุญาตนี้ ดังนั้นมีปรากฏตรงนี้นะเพื่อให้ความสบายอกสบายใจแก่ญาติโยมทั้งหลายว่าเออเรานั่งรับพรกันด้วยความสบายอกสบายใจไม่ต้อง คิดว่าโอ้พระพุทธเจ้าไม่ให้พรแล้วทำไมพระยังให้พรกันอยู่ซึ่งต้องไปทำความเข้าใจความหมายของการให้พรแต่ละอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติกับสิ่งที่พระองค์บอกว่าพระองค์เลิกให้พรแล้วนั้นถ้าเราเข้าใจกันอย่างนี้ ก็จะได้ขยายความแล้วพรที่พระท่านให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างมาจะเรียกว่าเป็นการต่อจากการกรวดน้ำรับพรที่เราพูดกันเนี่ยนะ การกรวดน้ำรับพรซึ่งเป็นในช่วงท้ายๆของงานบุญที่เป็นฝ่าย มงคลกับงานอวมงคลเนี่ยขั้นแรกเลยเราจะได้ยินคำคำหนึ่งว่าอนุโมทนาลัมพกถาพระองค์แรกที่ท่านขึ้นองค์เดียวเนี่ยเรียกว่าบทกรวดน้ำพระผู้เป็นประธานนำต้นว่าตอนนั้นน่ะก็จะท่านจะตั้งตาลปัตรหรือตั้งพัดขึ้นมาถ้าเรา มีที่กรวดน้ำเราก็เตรียมกรวดเตรียมเทน้ำ แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะก็ทำใจนิ่งๆนึกถึงบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับ ตามที่ได้ขยายความมาทุกครั้งทุกคราวแหละ ตอนนี้เจ้าภาพก็จะเตรียมการกรวดน้ำกันแล้ว ท่านองค์แรกอาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง ความหมายภาษาไทยแปลว่าอะไร ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกหนีไปแล้วไปแล้วฉันนั้นนะ ท่านบอกว่าเนี่ย ทานหรือบุญที่เราทำในโลกเนี้ย ย่อมท่านไปเปรียบเทียบเหมือนกับน้ำที่ยังสมุทรสาครก็คือมันไหลไปรวมยังสมุทรสาครยังห้วงน้ำของคนหนองคลองบึงให้เต็ม บุญที่เราทำจากโลกนี้อุทิศไปให้กับให้กับผู้ที่ล่วงลับก็ย่อมได้ถึงกับผู้ที่ล่วงลับฉันนั้นเหมือนกันนี่องค์ประธานท่านจะพูดแค่นี้แหละยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปตินะแล้วก็จะพูดต่อว่าอิจฉิตังปฏิตังตุมหังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วให้ตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถาเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญมณิโชติรโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว อันสว่างไสวควันยินดี นี่ก็เป็น องค์แรกที่พูดนะที่กล่าวเราก็จะเทน้ำจนกระทั่งหมดเลยเนี่ย คราวนี้พอองค์ที่สองก็จะรับแล้วก็องค์ต่อๆมาก็จะสวดพร้อมๆกัน เราเรียกบทนี้ว่าสามัญญานุโมทนาคาถา สามัญญานุโมทนาคาถาก็คือพระรูปที่สอง รับแล้วก็จะสวดพร้อมกันเจ้าภาพเนี่ยเทน้ำหมดแล้วก็จะพนมมือนะจะพนมมือหรือพนมมือรับพรในสามัญญโมทนาคาถาเนี่ยก็เรียกว่าบทให้พร ก็คือสัพพีติโยวัชชันตุ บทนี้เป็นบทที่แต่งขึ้นมาในภายหลังนะเป็นขึ้นมาในภายหลังไม่ได้มีในไม่ได้เป็นพุทธพจน์ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ในพระไตรปิฎกแต่ว่าเป็นพระอาจารย์ชั้นหลังๆท่านแต่งกันขึ้นมา เพื่อเป็นพรให้กับญาติโยมแล้วก็คณะสงฆ์โดยเฉพาะในประเทศไทยนำเอามาสวดสาธยาย ความหมายว่าอย่างไร สัพพิติโยวัชชันตุขอความจันไรทั้งปวงจงพินาศไป ความความจันไรความไม่ดีทั้งหลายศัพท์นี้อาจจะเป็นโบราณนิดนึงนะขอความจันไรทั้งปวงจงพินาศไป สัพพโรโควินัสสตุขอโรคทั้งปวงของท่านจงหายไป มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน สัพพีติโยวิวัชชันตุขอความจัญไรทั้งปวงจงพินาศไปอันนี้จะเป็นรอบที่สองนะ สัพพโรโควินัสสตุขอโรคทั้งปวงของท่านจงหายไป มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน สัพพีติโยวิวัชชันตุขอความจันไรทั้งปวงจงพินาศไป สัพพะโรโควินัสสตุขอโรคทั้งปวงของท่านจงหายไป มาเตภวัตวันตรายโยขออันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะขอท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง คือตั้งแต่อภิวาทนสีลิสะนิจจังเนี่ยตรงนี้ เป็นพุทธพจน์นะเป็น บทที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสซึ่งมีปรากฏอยู่ในเรื่องของอายุวัฒนกุมาร ที่ มีพยากรณ์ว่าจะต้องตายภายในเจ็ดวันสุดท้ายพระพุทธเจ้าใช้การสวดสาธยายพระปริตร จนกระทั่งมีอายุขัยยืนยาวได้มาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะพระองค์ก็จะตรัสบทพระคาถาบทนี้ดังนั้นผู้แต่งเนี่ยก็มีความเฉลียวฉลาดคือแต่งขยายความออกมาแล้วก็เอาพุทธพจน์คำสอนพระพุทธเจ้านั้นเข้าไปปิดท้าย เข้าไปปิดท้าย ความหมายของอภิวาทนสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ธรรมทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขพละความเจริญ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ คือท่านบอกว่าเนี่ยคนเราจะมีอายุขัยยืนยาวจะมีวรรณะผ่องใสจะมีความสุขจะมีกำลังเรี่ยวแรงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นจากความเป็นผู้ที่ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกราบไหว้สักการะบูชาผู้ที่ ควรสักการะบูชาผู้ที่มีคุณธรรมผู้ที่ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิชาติวุฒิอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็เป็น คำให้พรหรือบทให้พรบทแรกที่เรามักจะได้ยินต่อเนื่องกันมาอย่างนี้เลยเมื่อยะถาเสร็จก็จะขึ้นต้นด้วยองค์ที่สองจะรับสัพพี จากนั้นบางแห่งเนี่ย ถ้าไม่มีการ ไม่มีการยะถาหรือไม่มีการกรวดน้ำนะ คือบางทีโยมไปถวายเพลที่วัด ตอนเช้าบางทีเขาจะมีการกรวดน้ำนะแต่บางทีเนี่ยไปในช่วงเพลไม่มีการกรวดน้ำ ท่านก็จะขึ้นบทแทนบทแทนยะถาคือขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะพระองค์แรกก็จะนำสัพพโรคาวินีมุตโตเนี่ย ก็จะขึ้นบทนี้เลยสัพพโรควินิมุตโตขอให้ญาติโยมจงพ้นจากสัพพโรคทั้งปวง สัพพสันตาปวัชชิโตจงเว้นจากความเดือดร้อนทั้งหลาย สัพพเวรมติกันโตจงล่วงพ้นเสียซึ่งเวรทั้งปวง อันนี้ก็เป็น เป็นบทที่เอามาสวดแทน ยะถา นั้นก็จะมีสองบทนี้เป็นหลักๆจะเป็นบทของสัพพีติโยอย่างอย่างหนึ่งเลยหรือว่าจะเป็นสัพพโรควินิมุตโตนี่พอสุดท้ายก็จะไปต่อกันที่สัพพีติโยเหมือนกัน